อันนี้เป็นฝีมือกราฟ แก้วมังกรจากตอแก้วมังกรนะคะ จากยิมโนเล็บเดี่ยวนะคะ ที่ประสบความสำเร็จได้ออกดอกให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ก็ มารีเวียต้นนี้กระถางเนี้ย เป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ ออกดอกตลอดเลยนะคะ สลับกัน แล้วก็ อันนี้ก็ เป็นโบลิเวียหุบซะแล้ว เดี๋ยวจะมีรูปที่เขาบานตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ก็เป็น เล็บเดี่ยวเฟอร์โรเล็บเดี่ยว ที่ ออกบนหัวสี ที่เป็นหัวสีนะคะ บนตอของแก้วมังกร อันนี้ใหญ่มากค่ะก็จะออกดอก ตลอดเลยค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆนะ ก็ขอบคุณทุกต้นนะคะ อันนี้โอปันเทียเนี่ย ก็จะสวยโดยการออกตุ่มสีชมพูเขาจะไม่มีดอกนะคะ อันนี้ก็แยกโอพันเทียออกมาเป็น กิ่งๆเป็นก้านๆ โอพันเทียนี้ก็ฝีมือแยกหน่อนะคะ แล้วก็ที่ก็คือกราฟบนตอแก้วมังกรปรากฏว่า ก็ดูว่าติดแล้วนะ อยู่ๆเขาก็ร่วงลงมาข้างล่างแล้วก็เกิดขึ้นมีอิชินับชิน เฟอร์โรเล็บเดี่ยวนะคะ ตอนนี้ก็รอผลงาน อันนี้ค่ะกำลังเซอร์ไพรส์กับเขาก็คือ ต้นนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกไอ้ตระกูล นิ้วมือหรือเปล่านะคะ คุณดูดีๆนะ จะเห็นมันมีออกดอกแตกดอกเต็มเลยนะคะ แต่จะลุ้นว่าสีอะไรดอกไงเพราะไม่เคยรู้จัก นะคะ ดังนั้นก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นอิชินับชิน แล้วก็อันนี้ก็เป็น บริเวีย ที่เราออกดอกอยู่นะคะรุ่นเขาอยู่นะคะออกดอก อันนี้ก็กราฟสีหัวนะคะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเฟอร์โรเล็บเดี่ยวเนี่ย ออกดอกเก่งมากนะในช่วงฤดูนี้ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลเดียวกัน แต่อันนี้ยังไม่ได้ออกไม่ออกดอกนะคะอันนี้ยังไม่ได้ออกดอก ส่วนน้อง เมนชูเมนเนี่ย ก็ออกดอก อาทิตย์หนึ่ง นี่ยังแตกดอกขึ้นมาใหม่นะเขาออกดอกประมาณเกือบ20 ดอกแล้วค่ะ คือออกดอกตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาก็เพิ่งแห้งไป แล้วก็เตรียม มีดอกตูมโผล่ขึ้นมาอีกแล้วฮะเห็นไหมคะแต่ก็บานพรุ่งนี้ปรืนนี้ก็บานแหละ อันนี้ก็เป็นพวกหัวสีที่กราฟเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่กราฟ ด้วยตนเองมือใหม่สมัครเล่นเลยที่กราฟไว้ ส่วนอันนี้ที่ชำแหละตัดต่อไว้เนี่ย ก็จะเริ่ม ขยายตัวแล้วหลังจากที่ตัดเข้าไปเพราะเขายืดนะคะ ส่วนอันนี้ก็ เริ่มห่อตัว เริ่มห่อตัว ก็จะเห็นนะคะว่าสีเหลืองๆนี่คือรากเขาก็เริ่มออกเดี๋ยวสักครู่ก็จะลงดินนะคะก็ลงดินก็เท่ากับว่า เราจะได้ของใหม่อีก3กระถาง เราจะได้ของใหม่อีก3กระถางนะคะหลังจากที่ เขายืดเขาไม่ออกดอก เราก็เลยแกล้ง แคนตัสโดยการตัดซะเลยนะคะเพื่อให้เขาออกดอกเร็วขึ้นแล้วก็ ทำต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ไม่จะไม่กราฟนะก็อาจจะรอปลูกอีกที อันนี้ก็เป็นตระกูลถังทองอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผลงานที่กราฟไว้ อันนี้ก็เป็นดาวล้อมเดือน ที่เป็นรุ่นแรกอันบนเนี่ยค่ะคือรุ่นแรกเลยซื้อมาต้นแรกของการเลี้ยงแคนตัส แล้วก็สีสวยมากคือเขียวมรกตนะคะก็ รอดูดอกเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกสีขาวเท่าที่ เห็นนะคะก็โอเคนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานการ ปลูกแคนตัสที่ประสบความสำเร็จ น้องออกดอกให้เห็น จากฝีมือที่เราทำเอง ฝีมือที่เรามาเปลี่ยนกระถางเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเราให้รักเขามากเท่าไหร่เขาก็ให้แก่เราเช่นกันนะคะนี่คือเรื่องจริงนะคะดังนั้นก็ขอให้สมาชิกทุกคน ที่ สัตว์ พืชคนต้องการความรักเหมือนกันหมดนะคะสวัสดีค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือกระต่ายน้อยยังไม่ได้ถ่ายกระต่ายน้อยให้ดู กระต่ายน้อยก็น่ารักนะคะแต่กำลังแตกหัวใหม่ละ ก็เป็นตระกูลพวกอันนี้ก็เป็น หมวกพระสังฆราชนะคะกับต้นนี้ก็หน่อสูงมากแล้ว รอลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ว่าจะออกดอกเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็อีกผลงานหนึ่งอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาไม้นะคะ ดังนั้นก็ กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มรอดอกที่ลุ้น ว่าจะดอกสียังไงเพราะไม่เคยรู้จักเขาเลย เพราะเขาไม่เคยออกดอกเลยนะคะ ส่วนพวกที่ออกดอกแล้วก็ออกดอกอยู่ตลอดก็ขอบคุณเขานะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ